หลวงพ่อโนหนึ่งของเราจากวัดวิมลเหมือนเดิมจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแลนด์มาร์คของเราก็คือมีน้ำตกนะครับ ไม่ได้มีแค่อยู่หน้าร้านอย่างเดียวมีในร้านด้วยตอนตรวจงานหน้าออกเหรอรองเท้าแตะ Hermès สามสีเปลี่ยนตามเสื้อผ้าแต่ละวัน เจ็ดกุมภาจากทุกคนวันนี้แล้วก็เช้าด้วยเจ็ดโมงกว่าๆเปิดที่หน้าศาลมองไปข้างหลังนั้นก็คือชัดเจนเอกการแพทย์โทไสยศาสตร์พิธีกรรมอะไรเงี้ยไม่ขาดเลิกงามยามดีอีกแล้วเลิกเยอะมากชีวิตนี้เลิกเยอะมากงงมากนะฮะเป็นเลิกงามยามดีในการที่จะมาทำพิธีอย่างเป็นทางการซึ่งจริงๆสาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลเนี่ยเป็นสาขาที่แปดของ The Ritz Clinic แล้วเราก็เปิดทำการไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะแต่วันนี้ก็เป็นเลิกจริงที่เราจะทำบุญแบบเอาพระมาเลี้ยงเอาหลวงพ่อนะครับที่เรานับถือหลวงพ่อโนหนึ่งของเราจากวัดวิมลเหมือนเดิมจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้เสร็จพิธีไหว้เขาเรียกนะท่านพระพรหมและแล้วก็ท่านศาลตายายก็ซึ่งเป็นศาลที่อยู่ประจำของทางห้างนี้นะครับจากนั้นเราก็จะย้ายเข้าไปไหว้ที่ ข้างในตัว ห้องของเราก็คือที่ ห้องของเราไงห้องห้องเขาเรียกห้องห้อง The Ritz Clinic เล็กๆที่นี่สาขานี้เล็กๆไม่ใหญ่มากสาขาเราที่เนี่ยก็ถือว่าทำเลดีมากเลยนะอันนี้เคยเล่าประวัติที่สาขานี้ไปแล้วเนาะกว่าจะได้ที่สาขานี้มาเนี่ยแบบไม่ใช่ง่ายๆเลยแล้วก็เขาอนุญาตให้แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของคลินิกเวชกรรมความงามอะลงแค่ไม่กี่แบรนด์ไม่ถึงสิบเออแล้วเราก็คือได้หนึ่งในนั้นนะครับทำเลดีมากก็คือตรงที่ว่าเมื่อกี้นะอันนี้คือหน้าห้างใช่ไหมจอดรถปุ๊บนะครับเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะไปถึงบันไดเลื่อนนี้จะไปถึงบันไดเลื่อนนี้เออแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนปุ๊บถึงเลย มหัศจรรย์มากเออทำเลทองมากแล้วก็มีน้ำตก แลนด์มาร์คของเราก็คือมีน้ำตกนะครับ ไม่ได้มีแค่อยู่หน้าร้านอย่างเดียวมีในร้านด้วยแต่ตอนนี้เราปิดทำการน้ำตกในร้านเราไปแล้วเออก็คือเป็นน้ำตกหน้าร้านตามปกติไม่จัดแสดงแล้ว ซึ่งวันนี้จริงๆนอกจากทำพิธีสงฆ์แล้วล่ะยังจะต้องเขาเรียกนะตรวจรับพื้นที่ด้วยอ่าแล้วแต่อารมณ์ในตอนนั้นถ้าเกิด mood swing ก็อาจจะปิดกล้องไปก่อนไม่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็น อ่ะเสร็จแล้วสำหรับการทำบุญเช้านะครับเก้าโมงครึ่งแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานัดตรวจสาขาต่อเลยเวลา สิบโมงครึ่งพอดีนะครับก็เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับใดๆนะก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ The Ritz Clinic สาขาที่แปดนะครับสาขาเซ็นทรัลเวสต์วิวนะครับไม่ใช่เซ็นทรัลเวสเกตนะอ่ะทุกคนบางคนยังสับสนอ่ะเซ็นทรัลเวสต์วิวเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยฝากมาใช้บริการกันได้นะครับตอนนี้เต็มรูปแบบแล้วแล้วก็ลงเครื่องแน่นลงเครื่องจุกนะครับแล้วก็คุณหมอมือดีนะครับก็มาลงที่นี่เช่นเดียวกันนะครับฝากด้วย อุณหภูมิเหมือนกันหมดแต่ว่าทำไมของเราบวมอยู่คนเดียวเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นที่การทำงานแล้ว
ตอนนี้คือมีการ
ใกล้เคียงของเขาเองเลย แล้วมันรั่วแค่ข้างในนี้เนาะไม่ได้รั่วออกไปข้างนอกด้วยซ้ำใช่ไหมคะอ่า ขอขออนุญาต ตามตรงนะเพราะว่ามันผ่านมาสองเดือนแสดงว่ามีเรามีพี่ที่เห็นปัญหาหน้างานมาแล้วด้วยปัญหาเนี้ย สอง ขอบคุณนะครับ เสร็จอีกหนึ่งงานของวันนี้ก็คือตรวจ defect พื้นที่นะครับหน้าตาดีไหมตอนตอนตอน เหรอตอนตรวจงานหน้าออกเหรอเอาเป็นว่าก็เป็นอีกหนึ่ง process การทำงานและการที่ปกติก็ต้องทำอย่างนี้เนาะก็ก่อสร้างสาขาเสร็จก็ให้ทางเขาเข้ามาทำงานแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็มีหน้าที่ตรวจรับมอบตรวจรับมอบงานนะครับผ่านไม่ผ่านก็อีกเรื่องหนึ่งหลังจากนี้ไปทานข้าวเพราะว่าจะจะเที่ยงแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่ออีกหนึ่งงานนะครับก็อาจจะ Family Day คุณพ่อคุณแม่อีกสักนิดนึงก่อนที่จะส่งเขากลับร้อยเอ็ดเออใช่เนี่ยหนึ่งวันรับหลายบทบาทงงไปหมดนะครับหน้าก็ออกไปหมดนะมันเออ
อุ้ยดูนะ
ยมอยู่นะเราวันเนี้ย
ช่วยซูมเท้าเขาด้วย ตอนเนี้ยเขามีรองเท้าแตะเปลี่ยนตาม
อืม
สามสี่
เซตสีข้างบนเลย
รองเท้าแตะ Hermès สามสีเปลี่ยนตามเสื้อผ้าแต่ละวัน ห้าโมงแล้วจ้าง่วงนอนมากตื่นแต่เช้าแล้วยัง jet lag อยู่เลยงงมากตอนนี้มันเป็นเวลายังไม่ตื่นเลยที่นู่นอ่ะไปจ้ะเราก็จะไปทำงานสุดท้ายกันของวันนี้ก็คือการถ่าย ad สำหรับการรับรางวัลฤดูการรับรางวัลมาอีกแล้ว นะฮะซึ่งก็มันเป็นแบบรางวัลรางวัลหนึ่งแล้วเอาจริงจำชื่อรางวัลไม่ได้ก็เลยไม่อยากบอกเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆแต่ว่าเป็นรางวัลแบบ feel แบบสูงสุดของประเทศอีกแล้วนะฮะเกี่ยวกับเครื่องแบบยกกระชับหน้าอ๋อ Ultraformer เอ็ม พี ที ใช่ไหมอันเนี้ย <laughs> วิญญาณไปเข้าร่างเออเอาเดี๋ยว Ultraformer เอ็ม พี ที นะครับแบบใช้ยอดใช้สูงสุดแล้วเขาก็มีให้มาถ่ายแบบ ad ก่อนที่จะแบบว่าไปถึงงานจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้ามาถ่ายป่ะเดี๋ยวไปดูในงานกันป่ะมีนัดเข้ามารูดบัตรนี่ไง อ่ะเดี๋ยวนั่งให้แล้วเธอก็กดมาจากข้างล่างอย่างเงี้ยอ่ะดีขึ้นไหมไม่มีแสงให้เสร็จแล้ววันนี้เร็วมากเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นนักบิดไม่ใช่บิดมอเตอร์ไซค์นะบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยถ้าให้บิดบิดเก่งก็คือจริงๆเมื่อกี้เสร็จตั้งแต่ทุ่มสิบห้าเราเข้าไปแค่สิบห้านาทีใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมมืออาชีพจังเลยอ่ะคนอื่นถ่ายหนึ่งชั่วโมงก็ที่เราสงสัยกันว่าเขาบิดอะไรกันวะนานจังเลยวะเออพอเราเข้าไปก็คือสิบห้านาทีเสร็จเอออวดอ้างสรรพคุณเนาะก็เป็นเป็นหมอแบบที่แบบเขาเรียกนะเออเคยผ่านด้านนี้มาก่อนอะเนาะก็เออ
เปล่าทีมงานคนสุดท้ายรีบ
เออเขาเขาถ่ายเราคนสุดท้ายเขารีบกลับบ้านเขาเหนื่อยแล้วอ่ะก็เป็นว่าจบแล้ววันนี้มันเป็นหนึ่งวันอีกที่ยาวนานนะก็ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำหนึ่งวันพันเรื่องเออก็ประมาณนี้ทุกคนก็ถ่ายชีวิตให้ดูไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์หมดจริงๆก็พาไปดูอย่างเงี้ยชีวิตประจำวันก็มีอะไรให้ทำหลายอย่างแต่ละวันก็จะมีแต่ละเรื่องเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากวันนี้ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็จะเป็นวันที่เราจะไป outing พนักงานทั้งบริษัทของเราการเลี้ยงฉลองแบบว่าความสำเร็จจากปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาอ่าปิดคลินิกทุกสาขางดให้บริการวันนั้นห้ามมีปัญหาหน้าสิวห้ามขึ้นหน้าห้ามหย่อนคล้อยริ้วรอยห้ามมีนะครับภายในสองวันนั้นก็คือวันที่แปดวันที่เก้ากุมภาพันธ์แล้วหลังจากนั้นก็คือยุบยับได้เลยทุกคนกลับมาพร้อมทำงานเพราะว่าเต็มกระเป๋าแล้ว แรงใจแรงใจเต็มกระเป๋าแล้วเอออ่ะรอ รอเลยเหรออย่าคาดหวังเยอะไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวังวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีจ้าไปกลับบ้าน